ทุกเมล็ดพันธุ์ของความทุกข์ มีความสุข ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ อุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นมา ในชีวิตของคนเรา ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่กลับเป็นเรื่องที่ดี และยอดเยี่ยมที่สุดต่างหากล่ะ เธอลองนึกดูสิว่า กว่าต้นไม้สักต้น จะเติบโตยิ่งใหญ่ได้ รากของมัน จะต้องดำดิ่งลึกลงไป ในดินโคลนที่ดำมืดสนิท แล้วรากของมัน จะอยู่ในดินที่ดำมืดสนิทนั้น อย่างอาจหาญ และไม่กลัว มันจะดูดซับ สิ่งที่ดีงาม จากดินที่ดำมืดสนิทนั้น เพื่อทำให้ตัวของมัน เติบโตขึ้น ในทุกๆขณะ และในที่สุด มันก็โตขึ้น จนพ้นจากดินที่ดำมืดสนิทนั้น แต่กิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกใบ อย่างยิ่งใหญ่สวยงาม แม้ว่าต้นของมัน จะเติบโตยิ่งใหญ่สักเพียงใดก็ตาม แต่รากของมัน ก็ไม่เคยทิ้ง จากดินที่ดำมืดสนิทนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราประสบความสำเร็จ เราจะเห็นคุณค่า ของสิ่งที่ทำให้เราเติบโต ในวันนี้ เธอลองนึกดูสิว่า ถ้าชีวิตของคนเรา ไม่มีความทุกข์ใดๆเลย เราจะเติบโตสวยงามได้อย่างไร เมื่อใดก็ตาม ที่มีอุปสรรค หรือปัญหาที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา จงอย่ากลัว แต่จงเรียนรู้ ที่จะอยู่กับมัน และใช้มัน เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเรา ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น และสวยงามกว่าที่เคยเป็น ยิ่งเราต้องเจอกับความทุกข์ ที่ดำมืดสนิทเท่าไหร่ นั่นเป็นเครื่องหมาย ที่แสดงให้เราเห็นได้ชัดว่า เรากำลังจะเติบโตสวยงาม และยิ่งใหญ่อย่างเป็นอัศจรรย์มากขึ้นเท่านั้น ทุกครั้งที่ใครก็ตาม พบเจอกับความทุกข์ หรือมีอุปสรรคปัญหา ถาโถมเข้ามาในชีวิต ขอเสียงนี้ จงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ดังก้องกังวานในหัวใจทุกคน ขอให้ทุกคนจำไว้ว่า ฉันจะอยู่เคียงข้างพวกเธอเสมอ แล้วเราพบกัน ในวันที่พวกเธอประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งใหญ่เป็นอัศจรรย์ ขออวยพร